เมื่อกี้ที่เราได้เรียนรู้เรื่องการสร้าง extension ไปแล้ว แล้วการ setting campaign แล้วนะครับ หลังจากเรารันแคมเปญไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องวิเคราะห์โฆษณานะครับ ว่ามันได้ผลดีหรือผลแย่ยังไงถูกไหมครับ ทีเนี้ย เราได้เรียนรู้เรื่อง metric ไปแล้ว เราจะมาดูกันนะครับว่าวิธีการจัดวาง metric เนี่ยจัดเอา metric ออกมาอ่านค่าเนี่ยมันทำยังไงนะครับ โอเคครับ เข้ามาที่ระดับแคมเปญนะครับ แล้วก็เลือกคอลัมน์เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือก modify column นะครับ โอเคตอนนี้มันก็จะมีเลือกมาให้เรา by default เนี่ยนะครับ เราก็จะเลือกว่าเราจะดู อะไรบ้างนะครับก็คือเอาอะไรมาไว้ฝั่งขวาเนี่ยก็คือเราจะดูวิเคราะห์นะครับในคอลัมน์ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบ campaign type ออกนะครับ เราทราบอยู่แล้วว่านี้เราทำแคมเปญ search ใช่ไหมเราก็เห็น search แล้วออกก็ได้นะครับ Optimize Score อันนี้ก็ดูก็ได้นะครับ ตอนนี้มันอาจจะยังไม่แม่นเท่าไหร่ แต่ว่าในอนาคตเขาน่าจะปรับให้มัน แม่นขึ้นนะครับ Optimization Score อันนี้ก็ลองดูประกอบไปก่อนละกัน เราลองมาจัดคอลัมน์กันนะครับ มันมี Click Impression CTR Average CPC และ Cost มาให้ใช่ไหมครับ อันต่อไปที่เราต้องการดูก็คือมักจะเป็น conversion ใช่ไหม conversion สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ก็เป็น conversion เป็น cost per conversion แล้วก็เป็น conversion rate เลื่อนแล้วก็มาจัดวางนะจัดกัน อันนี้เรียงตามความถนัดเลยนะครับ ว่าต้องการดู metric ไหนบ้างอันนี้ผมจัดแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่ใน part ของ value อะไรก็ใส่ ถ้าใครดูใคร track conversion value ก็ใส่ได้นะครับ อีกอันนึงได้ conversion แล้วนะครับ ปึ๊บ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 อีกอันนึงก็ที่เราควรจะต้องดูก็คือ impression share ถูกไหมครับ เรามาดูอันดับโฆษณาก่อนนะครับ search absolute top นะครับ search top อันนี้ก็คือตำแหน่งอันที่1สูงสุด1ถึง4ถูกไหมครับ เราจะดู search impression share search อะไรแบบเนี้ยนะครับ search impression share เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นเนาะ เซตคอลัมน์ตามผมได้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้พอตั้งชื่อนะครับ ผมก็ตั้งเป็นพื้นฐานเนาะ โอเค เราจะได้ metric มาวิเคราะห์กันแล้วเห็นไหมครับ Click impression CTR CPC ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเค ตามนี้นะครับทุกคนก็ตอนนี้ทุกคนแก้ไขคอลัมน์เป็นแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ ตอนนี้ก็จบ part setting เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่า ทุกคนจะ ได้ประโยชน์ แล้วก็รู้สึกชื่นชอบกับคอร์ส ออนไลน์คอร์สนี้นะครับ ก็หวังว่า ในอนาคตเราคงมีโอกาสได้ เจอกันอีก หรือว่าได้พูดคุยได้ปรึกษาอะไรกันเพิ่มเติม ยังไงก็ขอให้ทุกคน Optimize อย่างมีความสุขครับ สวัสดีครับ